ครับ สวัสดีครับ วันนี้น้าตินก็ได้สั่งไฟท้ายรีโว่นะครับผมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมตัวใหม่ล่าสุดมาใส่จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวน้าตินมาแกะและพร้อมกับรีวิววิธีการติดตั้งนะครับผมส่วนรถน้าตินเป็นปี สองพันสิบหก นะครับ จะใส่กันได้ไหม เป็นยังไง มาชมกันนะครับ ตามนี้นะครับน้าตินได้สั่งจากคุณสวัยประกอบผลหรือพี่แมวนะครับผมลูกเพจท่านหนึ่งนะครับที่จำหน่าย อะไรเกี่ยวกับการตกแต่งรถทุกประเภทเลยนะครับผมและลำโพงเครื่องเสียงและอะไรการตกแต่งรถนะครับอ่ะเดี๋ยวมาชมกันต่อเลยนะครับครับเมื่อแกะออกมา หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม รถ รีโว่นะครับผมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมอ่ะ สังเกตเลยนะครับพี่แมวจะบรรจุและแพ็กเกจแพ็คมาให้แพ็คส่งมาเป็นอย่างดีนะครับผมไปตามติดตามชมกันต่อเลยครับ สวัสดีครับ นี่เลยครับ มีความสวยงามนะครับ ท้ายเลขสามนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมตัวใหม่ล่าสุด นี่เลย ของใหม่นะครับผมสีแดงนะครับ ตัวนี้เป็นสี master นะครับ งานโรงงาน ครับผมมาชมความสวยเลยนะครับ โอเคครับ และนี่ครับผม ตัวเก่านะครับ รถน้าตินจะเป็นไฟปี สองพันสิบหก นะครับผม ซึ่งน้าตินได้ เปลี่ยนโฉมรถ เดี๋ยวมันจะต้องถอดนะครับผมถอดจากตรงนี้ก่อนนะครับ ในน็อตตัวนี้นะครับ และตัวด้านล่าง ตัวนี้นะครับผมนะฮะเป็นจำนวนสองตัวนะครับ มีตัวนี้ แล้วก็ตัวด้านบนนะครับ อ่านี่ครับผม ที่คุณพี่แมวได้สั่งมานะครับผมอ่ะมาชมไฟท้ายก่อนถอดนะครับอ่ะนี่รีวิวก่อนละกันครับผม ครับ ถ้าถอด ถอดเสร็จแล้วนะครับผมหลังจากถอดเสร็จแล้วมันก็จะเป็นลักษณะนี้ครับผม นะฮะ ก็จะถอดยากสักหน่อยนะครับผมสำหรับไฟท้ายรีโวนะครับ มันจะต้องขันน็อตตรงนี้ใช่ไหมฮะแล้วมันจะมีเดือยนะครับผมสองตำแหน่ง คือตรงนี้นะครับ และอีกจุดหนึ่งคือจุดด้านล่างคือตรงนี้นะครับ เราจะต้องแงะออกมาแล้วทำการเคาะหน่อยๆนะครับเคาะตัวโคม นะฮะเพื่อให้มันกระเด้งออกมานะครับผมลองทำดูนะครับเหมือนจะยากครับผมแต่ก็ไม่ยากเหมือนจะง่ายแต่ก็ไม่ง่ายนะครับผมแล้วก็ถอดจุ๊บ ตัวนี้นะครับผมสามารถใส่ด้วยกันได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูตอนติดตั้งนะครับเอามาเตรียมไว้แล้วครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาชมกันต่อนะครับ นะครับ อ่าเราก็จะทำการเริ่มถอดนะครับผมขอบคุณนะครับแพ็คมาให้อย่างดีเลย สำหรับ สำหรับนี้นะครับผม ในการถอดนะครับขอบคุณน้าแมวมากนะครับผม น้าแมวออดิโอนะครับเดี๋ยวน้าตินจะแปะเพจ แปะลิงก์ไว้นะครับผมแปะ Facebook อันนี้ส่งจริง ขายจริงน้องมาร์คยิชูเยี่ยมให้กับลุงแมวหน่อยลูก <laughs> ลุงแมวที่ขายของให้พ่อ
ลุงแมวน่ะ อ๋อ
<laughs> ไม่มิจฉาชีพอย่างแน่นอนนะครับสวยงามนะครับอ่ะ
เฮ้
เท่ลูกบอกเท่ <laughs> น้องมาร์คบอกเท่นะครับผมอ่ะ นี่นะครับผมเมื่อเสร็จแล้วก็ ประกอบก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับผม เสร็จก็จะเป็นรูปเลขสามนะครับ อ่าฮะ โอเค ยังไม่ได้ลองพวกไฟถอยพวกไฟต่างๆนะครับไฟเลี้ยวเดี๋ยวน้าตินจะลองไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็จะมีความสว่างชัดเจนนะครับ แน่นอนครับ จะมีมิติลักษณะนี้นะครับอ่า โอเคครับผม ครับ รีวิวนะครับผมไฟที่สั่งมาจาก น้าแมวนะครับผมอ่าไฟ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับอ่า มาร์คขยับนะลูก ขยับมานี้มาเร็ว อ่านี่คือไฟถ่ายนะครับ ไฟถอยจะมีความชัดเจนสว่างมากนะครับผมติดครบทุกดวงครับ แน่นอนนะครับผม โอเคครับอันนี้ติดนกติดครบทุกดวงนะครับผมชัดเจน อ่าจะมีลักษณะนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชมนะครับผม อ่ะ โอเคครับมา เสร็จตามนี้นะครับสว่างคมสวยสดใสนะครับมีมิติครับผม จากลากันไปครับสวัสดีครับ